อันนี้จืดครับ
ก็ทำแบบ healthy ไง แบบเชงเชงอะรู้จักปะ อืม อ่ะอันนี้
เค็มมากครับ
ก็เดี๋ยวกินข้าวเข้าไปแล้วก็เคี้ยวผสมผสมกันในปากมันก็พอดีเองแหละ
อันนี้เผ็ดครับ
เรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็หมอพิมพ์อยากได้คอมเมนต์นี่ครับ
เออ แต่กินไม่ได้สักอย่างก็สั่งก็ได้
ผมกินได้ครับ แบบนี้กินได้ครับ